วันนี้ผมจะมาผ่านด่าน hard อีกแล้ว แบบ auto skip ด้วยตัวสามตัวนี้ด้านล่าง จะมีตัวฟาร์มเงินเก่าและก็ตัวฟาร์มเงินใหม่ อีกตัวจะเป็น spider cam นะครับ เลือกด่านนี้แล้วกัน Toilet City แต่ก่อนด่านนี้จะเป็นด่าน Easy นะครับ เดี๋ยววางตัวฟาร์มเงินสักสองตัวก่อน เราจะได้ตังมาสามร้อยเรียบร้อยครับ spider cam วิ่งยิงเลเซอร์เลย วงกว้างมาก วางฟาร์มเงินเสร็จแล้วครับ มารออัปเดต เป็นเลเวลสอง อัปเดตแหละมาอัพส่วนฟักทองต่อเชียงมานี้อัปเดตตัวเงิน ตัวเดียวเอาอยู่ วางเพิ่มอีกตัว วางเพิ่มตัวที่สามบางทีเราก็คลิกไม่โดนตัวนะครับ เขาเดินไปไวมาก แล้วก็เดินซ้อนกัน บางทีก็กว่าจะคลิกได้ก็ใช้เวลาสักพัก วางเรื่อยๆนะครับ จนถึงหกตัว อัพทุกตัวให้เลเวลสามวางไม่ได้แล้ว มาฟาร์มเงินต่อ เลเวล max เลยครับ ใครยังไม่มีก็ไปหาแลกได้นะครับตัวนี้ เท่าที่ผมเห็นใช้ตัว regen แลกประมาณ สองถึงสามตัว เราจะได้แลกตัวหนึ่ง ไม่ต้องไปใช้เพชรเปิดเองนะครับ เอาตัวทองไปแลกเอา ตัวฟาร์มเงินก็เหมือนกันนะครับ ตัวสวนฟักทองผมก็ แลกมา ใช้ตัวทองสามตัวเหมือนกัน ตัวเงินเก่านี่จะใช้ประมาณสามถึงห้าตัวแลกตัวเงินตัวนี้ใช้ตัวทองสามถึงห้าตัว เราจริงๆมันก็อยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนครับ บางคนเป็นพ่อค้าพ่อค้าในตลาด เขาก็ต้องการกำไรเป็นธรรมดา เราก็เป็นคนแรกใช่ไหมเราก็ อยากได้คุ้มๆ บางทีเราก็ต้อง ให้กำไรเขาสักนิดสักหน่อยก็ได้นะครับ มาอัพตัว แมงมุมนี้เลเวลเต็มเลยทีนี้ ไล่คลิกเอา ไล่เช็คดู อัพเต็มหมดแล้วมั้ง ขายตัวเงินน่ะ มาวางเพิ่ม ตัวนี้ถ้าจะให้อัพเต็มเลยใช้เงินประมาณ หมื่นหนึ่งอะ ประมาณเนี่ย ตอนวางตัวก็วางแถวตรงกลางก็ได้นะครับ วางแถวนี้ พอเงินถึงหนึ่งหมื่นก็ขายตัวฟาร์มเงินออกหนึ่งตัวแล้วก็วางตัว Camera Spider เพิ่มหนึ่งตัวนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทำจนตัวฟาร์มเงินขายจนหมดนะ แล้วเราก็ปล่อยเมาส์เลย นั่งดูเฉยๆเลย วางหมดเรียบร้อย ครบสิบห้าตัว กว่าจะวางหมดประมาณเวฟสี่เจ็ดสี่แปด เวฟสุดท้ายแล้วครับ สบายมาก เลื่อนรถอย่างรวดเร็วครับบอส ใช้เวลาไป สิบหกนาทีสี่สิบไปนะครับ บ๊ายบาย